ดูไฟดูไฟป่าปริวาสป่าปริวาส วัด โพธิ์ทองเจริญ ตำบลพระพาชัย อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
มันไหวไหมมันไหวอาจารย์แต่ว่ามันพอกลับมา
ไฟ
มันล้าไปหมดเลยอะ
ผมไปนอกที่โน่น ไอ้เขาพิกูดเราเนี่ย ขึ้นไปท่าแดงเนี่ยพอปิดไฟแค่ จุดเขาเขียนขึ้นลงแล้ว
นี่อาจารย์สาธิตเรา ห่มผ้าแล้วห่มผ้าแล้ว ได้เวลา ทำวัดสวดมนต์เย็น
จะลงมามันลงไม่ได้อะ
ยามค่ำคืนยามค่ำคืนนี่อาจารย์อุ้ยเรา
ความเงียบความสงบในขณะนอน เพราะเราอยู่ใกล้
อาจารย์อุ้ยอาจารย์อุ้ย
เสียงก็จะไป
แจ้งดีแจ้งดีนี่หลอดไฟหลอดไฟดูหลอดไฟก่อน หลอดไฟ
กรุณา
ดูหลอดไฟก่อนตั้งหรือยังทางโน้น
งดใช้เสียงในยาม
งดใช้เสียงงดใช้เสียงยามดึก
เปิดลำโพง
นี่ ปราสาทข้าวปราสาทรวงข้าวนะที่วัดโพธิ์ทอง
ท่านเลย มาสู่จังหวัดโพธิ์
พระปราไสยจังหวัดสุพรรณบุรีปริวาสกรรม นี่เปิดไฟแล้วเปิดไฟ ยังไม่ค่ำเปิดไฟไว้ก่อน 100กว่ารูป141 41รูปอาจารย์กรรม นี่ปราสาทรวงข้าวนะปราสาทรวงข้าวพรุ่งนี้ก็จะ ทำการสีแล้วทำงานสีแล้วสีข้าวสีข้าวเปลือกสีข้าวเปลือก
พระบรมราชชนนี
ปราสาทรวงข้าวปราสาทรวงข้าวที่วัด โพธิ์ทอง เจริญวัดโพธิ์ทองเจริญปริวาสกรรม พรุ่งนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้วันสุดท้ายนี่ประดับไฟนะข้างอุโบสถอุโบสถนี่อุโบสถ อุโบสถอุโบสถวัดเป็น100กว่าปีนะวัดนี้นะเป็น100กว่าปีจัดปริวาสมา70 ปีพอดีปีที่70กำลังถ่ายรูปกันอยู่ตอนนี้ ที่70ปริวาสกรรม แรม8ค่ำถึง ขึ้น2ค่ำเดือนหนึ่งคืนสุดท้ายของวัดโพธิ์ทองเจริญนะวันนี้จะมีการสวดเจริญพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์ให้กับญาติโยมนะเหมือนสวดมนต์ข้ามปีนะนี่นะ เดี๋ยวจะเอาไปดูเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างนี่พระนั่งล้อมนั่งล้อม ญาติโยมเลย ญาติโยมญาติโยมถ้าฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี นี่หลวงพ่อเบอร์1กับเบอร์3นี่อยู่ด้วยกัน 3แล้วเบอร์นี่อยู่ด้วยกันโยม อยู่ตรงกลางนะให้ญาติโยมอยู่ตรงกลางแล้วก็พระคุณเจ้าก็ล้อมล้อมล้อม นั่งล้อม
หลานจาก
นั่งล้อมแล้วก็เจริญพุทธมนต์อันนี้
บ้านหายที่ไหน อยากลูกสาว
บนศาลานะศาลาตอนนี้
กลายเป็นลูกสาวผู้ใหญ่
รอความพร้อมมารอญาติโยมขึ้นมา
นี่เอง
ให้หมดแล้วก็จะได้ เจริญพุทธมนต์ กับญาติโยม
รอหน่อยนะครับพระคุณเจ้าได้ข่าวโทรศัพท์จากคนบ้านไกล คนบ้านไกลกำลังมา
นี่นะพระ
รอหน่อยนะครับรอหน่อย
ล้อ มรอบล้อมรอบ
คนบ้านไกลกำลังมา เริ่มทยอยมาทำไม
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ที่จริงแล้วก็
ญาติโยมอยู่ตรงกลางแล้วก็พระคุณเจ้านั่งล้อมรอบนะเป็นวงนะเป็นวงให้โยมอยู่ตรงกลาง
ตอนนี้เพิ่ง 6:45
สอง
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ถ่ายไปก่อน เริ่มพิธีเริ่มพิธี
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ
คนวันนี้เยอะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นั่งรอนั่งรอ
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะ
รับศีลรับศีล สวดบารมี 30 ทัศก่อน
ปัญญา บารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปรมัตถบารมีสัมปันโน
บารมี 30 ทัศ
อิติปิโสภะคะวะพุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตาติคุณสัมปันโนกาโตโสภะคะวะอิติปิพุทโธกาโตโสภะคะวัง สุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานา มิ วิรัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ วิริยาอุปปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยาปรมัตถปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทโธสัพพัญญุตญาโน อนันตา นัต
อนุภาเวนะโหตุเทวสุขิสตาสุตเสระสมาท ยธัมมังสุจริตังจเรตัสเส อานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสตาลิขิตังจินติตังโภจังธารณังวาจนังคารุงปเรสังเทสนังสุตวะตัสสะ โยปวัตติ
พระองค์ จงเวียนเวียน
วันเกิดวันเกิดก่อนวันเกิด
รอบราศีธนู มังกรกุมมีน เมษพฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์กันตุล พฤศจิกธนู ใน12ราศี ปีนี้
โทษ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 ถ่ายไว้ก่อนได้
ต้องรักต้องจัน
ถ่ายไว้ก่อน
ต้องอุบาท เสนียดจันไร หายไปทันที วิชานะ จรณะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา
วันทั้งเจ็ดวันทั้งเจ็ด
ท่านผู้เกิดวันศุกร์ นะ